สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางลาวสามัคคี กับสามัคคี vip นะครับ วันนี้ก็ถือว่าแนวทางสลับกันเนาะนะครับ แนวทางสลับให้สามัคคี V มาออกสามัคคีปกนะครับส่วนปกไม่เข้าเลยนะครับปกหลุดนะครับวันนี้ สามัคคีหลุดนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็หลุดเหมือนกันแต่ว่า ตัวที่ผมเน้นให้เนี่ยมันเข้านะครับ แต่ว่ามันไปเข้าสามัคคีนี่ นะครับส่วนวันนี้ตัวนี้ก็เข้านะครับเข้าหมดเลยนะ แต่มันมาที่สามัคคีหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าแนวทางหลุดนะครับชุดเป็นก็มีแค่เลขห้าเนาะ มาเลขห้าส่วนชุดนี้ก็มีแค่ เลขสี่ เด็ดหนึ่งหลุดหลุด ส่วนตัวประกบแล้วสี่เก้าแปดมันก็มาที่เลขสี่มาสี่ แต่มันไม่เข้าสี่ห้ามันเข้าสี่สอง ส่วนตัวนี้ก็เข้าที่เลขห้าเห็นไหมครับตัวประกบ มันไม่เข้าห้าเจ็ดมันเข้าห้าเก้านะครับ ห้าสาม ครับก็ถือว่าแนวทางวันนี้หลุดนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคีเนาะ แต่ว่าถ้าใครนำตัวที่ผมเน้นไปเล่นทั้งสองแนวทางนะครับ ก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับแนวทางของผมเฉพาะของเขาเองหลุดนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะแนวทางในหลุดผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแนวทาง นะครับ เรามาดู วันที่ยี่สิบสี่เนาะวันนี้น่าจะชนกับลาวพัฒนานะครับ วันที่ยี่สิบสี่เดือนสาม สองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ กับแนวทางไหนส่วนใหญ่ถ้าแนวทางหลุดเนาะผมก็อยากจะงดปล่อยนะครับงดปล่อยแล้วก็ปรับสูตรก่อนตั้งแต่จะปล่อยใหม่นะครับ แต่บางท่านก็เขาบอกว่าไม่เป็นไรเนาะ มีแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็มาดูลาวสามัคคี ครับสามัคคี vip ครับผมก็พูดไปต้นคลิปแล้วเนาะนะครับแนวทางก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นไม่มีใครทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้นะครับก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูลาวสามัคคีนะครับสามัคคีก็ จุดวินวันนี้ เอาเลขเด่นก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะจับชุดวินให้ดูนะครับ เลขเด่น มันได้ตัวเดิมนะครับเจ็ดกับสอง มันก็ยังจะหลุดหรือว่ามันจะมานะครับบางทีมันอาจไอ ออกย้อนหลังก็ได้นะครับ ส่วนชุดวินนะครับผมจะจับให้เฉพาะตัวที่ผมเน้นให้นะครับ เพราะว่าชุดวินตอนนี้มันติดหกตัวหมดเลย ตัวที่ผมเน้นให้เลขเด่นนะครับผมเน้นให้ที่เลขสอง ฉะนั้นจับวินนะครับผมจะจับเฉพาะเลขสองนะครับไม่มีเลขเจ็ด หรือว่าใครชอบก็สามารถเพิ่มเติมเป็นชุดวินหกตัวได้นะครับ ผมจับให้ที่สองห้า หกศูนย์หนึ่ง ครับมันจะได้ห้าตัวแต่ว่ามีติดเลขเจ็ดไปตัวหนึ่งนะครับมันจะ ได้หกตัวนะครับ ฉะนั้นผมเลือกจับเฉพาะเลขสอง คือเลขเด่นเอาไว้ข้างหน้า ตัวประกบวันนี้ผมให้สี่ตัวนะครับ ก็จับเลขสองอย่างเดียวเนาะสี่ชุด สองห้า สองหก สองศูนย์ สองหนึ่ง สามตัวจับมาที่ เก้าสองศูนย์หรือเก้าศูนย์สองก็ได้นะครับ แล้วก็เก้า หนึ่งสองหรือเก้าสองหนึ่งก็ได้ นะครับเหมือนกัน นะครับก็สามารถสลับตำแหน่งกันได้นะครับ ฉะนั้นตัวที่ผมจะเน้นให้วันนี้ผมเน้นให้ชุดเดียวก็คือ สองศูนย์ สำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะครับ กลับไปกันต่อที่สามัคคี vip นะครับ สามัคคี vip เลขเด่น ผมให้ที่หนึ่งกับเจ็ด หนึ่งกับเจ็ดนะครับ ชุดวิน ชุดวินตัวนี้ได้ครบนะครับ ได้หนึ่งเจ็ด หกแปดเก้า ก็เน้นในที่เลขหนึ่งแต่ผมจับให้สี่ชุดนะครับอย่างละสองชุด จับไปที่ หนึ่งแปดหนึ่งเก้า แล้วก็เจ็ดแปดเจ็ดเก้า จับแค่นี้เนาะ สามตัวผมจับไปที่ หนึ่งเจ็ดแปด แล้วก็ หนึ่งเจ็ดเก้า ก็เน้นในที่เลขหนึ่ง ครับเนี่ยหนึ่งกับเจ็ดนะมีตัวใดตัวหนึ่งมาเนาะ เน้นในที่เลขหนึ่ง แต่ว่าสามตัวผมจับที่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าอ่ะเอาตัวนี้แล้วกัน ตัวมาบนมาล่างนะครับ กับบางทีตัวที่ผมเน้นน่ะเน้นให้หนึ่งมันมาเจ็ดนะผมก็เลยจับกันไว้ที่เลขเจ็ดนะครับ แต่ก็เล่นอาจจะใช้สี่ชุดเลยก็ได้นะ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ